ศีรษะและเส้นผมของคนเราที่เกิดปัญหาผมร่วง ผมบางผมหงอกศีรษะล้านกันมากขึ้นนั้นไม่ได้อยู่ในเฉพาะคนสูงอายุเท่านั้นครับ แม้แต่วัยรุ่นหนุ่มสาวก็ยังต้องรับมือกับมัน และวิธีไหนล่ะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาของเราได้
พอ อายุมากขึ้นก็เริ่มเข้าใจ พอเริ่มมาทำงานก็จะเริ่มผมร่วงเรื่อยๆครับ อย่างบางทีเราลูบผม ปุ๊บ ผมร่วงลงมา ก็ หนักลงไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยไม่ได้ละหาทุกวิถีทาง ทำยังไงก็ได้ขอให้ ผมกลับมา
มันมีสมุนไพรของญี่ปุ่นอยู่ตัวหนึ่ง นะคะซึ่งเขาใช้กันมาเป็นร้อยๆปีเลยใช้แล้วผมมันขึ้นเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันไปปรับ วงจรชีวิต ของเส้นผม เมื่อนำมาใช้เนี่ยในคนจริงๆเนี่ย เพราะว่าทำให้ผมขึ้นใหม่ในผู้ชายถึง 60% และผู้หญิงถึง 53% นะคะซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าการใช้ตัวยาที่เป็นเคมี
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้มีเรื่องราวในการแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้านในแบบแพทย์ตะวันออก และเคล็ดลับในการดูแลเส้นผมแบบคนญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มี มากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใค ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ 085 000 5111 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ KYK Alkaline Water Change Water Change Your Life Dr.mokan ผลิตภัณฑ์ยับยั้งผมหลุดร่วงและเร่งการเกิดผมใหม่ จากประเทศญี่ปุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ
บ
ในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
ครับ
วันนี้คุณหมอแดงมานั่งพูดคุยกับเราตั้งแต่ต้นรายการเลยค่ะ
ครับผม น้องวิครับ คุณหมอแดงครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตคุยเรื่องนี้สักหน่อยนะครับคุณหมอแดงอาจจะ
ค่ะ
หนักใจนิดนึง นะครับผม วันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันคุณผู้ชายที่อายุ 40 ขึ้นไปนะครับต้องมีปัญหานี้อยู่แน่นอนนะครับคือ
ค่ะ
ศีรษะล้านก่อนวัยอันควรครับ
โอ้ยพี่นาจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่
ครับ
อายุ40-50แล้วเป็นนะ
หรอ
20ต้นต้น20ปลายปลายไม่แค่ผู้ชายผู้หญิงก็เป็น
อย่างว่านะเพื่อนพี่หลายคนนะครับมีปัญหานี้แล้วนะครับคุณหมอแดงครับคือตรงนี้มัน
ค่ะ
บางเร็ว
ตรงกลางหายไป
มัน หายไป คืออายุ20 กว่า นั่นเองนะครับมันหายไปด้วยความรวดเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่า คนที่มี อายุแบบว่าไม่เกิน 40 นะครับ ก้าวเข้ามาหาคุณหมอแดงด้วยปัญหาแบบนี้เยอะไหมครับ
คือปัญหาเรียกว่า หัวจ๋า ใช่ไหม
ผมลา
ผม ก่อน
ก่อน
ใช่นะครับเพราะว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกัน
ใช่
ครับผม
ที่มีเยอะนะปัญหาที่เข้ามาเยอะเพราะว่า ปัญหาปัจจุบันนี้ นะการกินการอยู่ที่มัน ผิดธรรมชาติผิด
ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติ
ครับ
นะครับ
อืม
ก็คือปัญหาตรงนี้
ครับผมแล้วเขาก็
อืม
เครียดเป็นอันมากนะครับ
ใช่
ก็ต้องไปหายาสระผมไปหา
เสียเซ
อะไร
ลเลยแล้วก็
เซ รุ่มอะไรทั้งหลาย
ต้องเสียเงินแพงๆในการมารักษาอีก
ใช่ครับแล้วก็
อืม
การรักษา อาการศีรษะล้านเนี่ย ใช้เงิน เยอะมากนะครับ
คุณหมอแดงคะอยากทราบว่าในทางธรรมชาติบำบัดแล้วเนี่ยสาเหตุของอาการศีรษะล้านหรือว่าผมร่วงเนี่ยมันคืออะไรคะ
ศีรษะล้านหรือผมร่วงนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าหากว่าทางการแพทย์จีนเลยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่ศีรษะล้าน
ครับ
หรือผมร่วงแล้วเนี่ยนะ
อืม
ปัญหาใหญ่ก็คือว่าปัญหาของไตที่พร่อง
อื
ไต
นะ
ม
ครับเพราะบอกว่าเส้นผมเนี่ยคือปลาย ของเลือดเราเนี่ย
อื
อ๋อ
นะครับ เส้นผมเนี่ยต้องมีเลือด ขึ้นมาหล่อเลี้ยงเส้นผมเรา
มหล่อเลี้ยงใช่ ค่ะ
นะครับ
เหรอฮะ
ถ้าเลือดมาเลี้ยงเส้นผมเราไม่ได้
ครับ
ค่ะ
มันก็เกิดปัญหา ผมมันก็ร่วงหรือว่าผมงอกก่อนวัย
อืม
ค่ะ
ปัญหาว่า ไตพร่องแล้ว
อืม
ไตเราก็เรียกว่าขาดเลือดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ขาดเลือดในการที่จะทำดูแลเส้นผมเรา
เหมือนต้นไม้ไหมคะพอขาดสารอาหารปั๊บมันก็จะตายมันก็จะ
ใบมันก็จะร่วงโรย
เอ อ
ใช่
ไป
เพราะอะไรเพราะ มันร้อน มันร้อนมากใช่ไหมแล้ว
อืม
ค่ะ
ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยง
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดปัญหาขึ้นมา
ทุกอย่างก็ตายหมด
ก็คือ
ใช่
ต้นไม้ใหม่มันก็ขึ้นมาไม่ได้ด้วย
ขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงปัจจุบันนี้
ครับ
คนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นภูเขาไฟมันจะหมักนะ
ครับ
หมักความร้อนหมักลาวาอะไรให้เดือดนะให้ดีๆเลย
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วมันก็ค่อยๆทะลุขึ้นมา
คือ
ปะทุ
พ่นลาวาขึ้นมาปะทุขึ้นมา
พุ่งเลยข้างบน
ปะทุขึ้นมาเลย
ครับ
นะครับ ต้นไม้ที่อยู่บนยอดเขาใช่ไหม ไม่มีเหลือเลย
ค่ะ ก็โลนเตียนหาย
อืม
ร้อนเตียนเหมือนชีวิตเรา
หมด
อืมครับ
นะ เราเหมือนกันที่ศีรษะเรา ต้นไม้ก็โล่งเตียนเหมือนกันต้น
ครับ
ผมก็หายหมดเลย
อืม
อ๋อ
เพราะมันร้อน
อ๋
เพราะ มันร้อน
งั้นแสดงว่าสาเหตุหลักๆที่ผมร่วงและศีรษะล้านเพราะว่า ร้อน
ร้อนครับ
ร่างกายของเรามันร้อนจัดมาก
ร้อนจะขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันร้อนแต่กระเพาะเราลำไส้เรา
ค่ะ
ครับ
แล้วความร้อนเนี่ย ก็พุ่ง ธรร
ดันขึ้นมา
มชาติของความร้อน
ครับ
ค่ะ
มันจะพุ่งขึ้นไง
อืม
ใช่ไหม ชีวิตคนเราปัจจุบันเนี่ยมันต่างกันสมัยโบราณเนี่ยก็บอกว่า คนเราเนี่ยนะครับ ต้องเท้าอุ่น
ครับ
เท้าอุ่น
หัวเย็น
เท้าอุ่นหัวเย็น
หัวเย็น
ใช่ ผมยังอยู่อะผมยังจะอยู่ได้
ครับ
อ๋อ
เมื่อไหร่เรา ศีรษะเราร้อนนะ
ค่ะ
อืม
และเท้าเย็น
เช้าเย็น เรียบร้อยเลยผิดธรรมชาติ
อ๋อ
อืม
ผิดธรรมชาติ
มันกลับกันมันสลับกัน
กลับกันนะครับ มันผิดธรรมชาติ
อืม
อืม
เราดำเนินชีวิตผิดธรรมชาติ
ครับ
เราก็เปลี่ยน เขา
คือผมสังเกตได้คนที่
ทุกอย่างก็เป็นปัญหา
มีปัญหาเรื่องศีรษะล้านนะครับตรงนี้มันจะมัน
ค่ะ
เกี่ยวไหมฮะ
มันเพราะอะไรความร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
ความร้อนนี่ถ้าหากว่ากินไขมันเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นะ ความร้อนเนี่ยจะขับไขมันขึ้นมาที่ศีรษะข้างบนเรา
มันก็จะเงาเงา
เอาก็เหมือนกับ
ตลอดเวลา
ก็เหมือนอย่างนี้ไง ขาหมูเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ไขมันจะลอยเฟิร์มเลยใช่ไหมลอยเรียวเลย
ส่องกระจกได้เลยนะคะอย่างนั้น
ใช่
ไปหัวล้อยอ
มันก็ จะลอยเลยเพราะว่า
ใช่
ความร้อนจะดันขึ้นมา
ครับ
น้ำมันนี่มันลอยอยู่แล้วนะครับมันก็ดันขึ้นมาสิครับดันขึ้นมาข้างบนข้างบนหมดเลยข้าง
ค่ะ
ครับ
บนหมดเลย
ค่ะ
คุณหมอแดง ถามจริงๆอันนี้ถามแบบว่าด้วยความเคารพนะคุณหมอแดงครับ
ครับผม มันเคารพบนหน้าดูสิ
<laughs> ต้องเคารพครับ เคยมีปัญหาแบบนี้ไหม
เอาแดงก็มีปัญหาอยู่นะครับปัญหาอยู่
ครับ อืม
ที่ถ้าหากว่าเรารู้
ค่ะ
เรามาเรียนรู้เรื่องธรรมชาติกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะค่อยๆดูแล
ครับ
ค่อยๆดูแล
ค่ะ
อืม
ไอ้ต้นไม้ที่มันเรียกว่ามันร่วงเคยมันร่วงเยอะๆมันก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ เอาพูด
ดีขึ้น
ง่ายๆว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้หนักหนาสาหัสถึงข ขนาดรักษาไม่ได้ แต่มันสามารถดีขึ้นได้แต่มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
แต่นะครับ แต่เราต้องดูแลเขาอย่าให้ศีรษะเราเนี่ยร้อน
ครับ
ค่ะ
เมื่อร้อนเมื่อไหร่คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตใหม่แล้ว
ครับ
แสดงว่าอาหารข้างในเนี่ยกินแล้วไม่ย่อยเลย
อืม
ไม่ย่อยก็เกิดขึ้นมานะ
ครับ
บางครั้งเนี่ย ศีรษะเราเนี่ยนะครับผมเนี่ยจะร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมกระจุกเลยออกมาหมดเลยนะครับอันนี้กระจุกเลยออกมานะครับเพราะว่า ความร้อนมันเข้ามานะความร้อนเข้ามาปุ๊บถูกลมกระทบหน่อยนะครับ มันก็ เลือดลมติดขัดปุ๊บ ติดขัดปุ๊บ ผมก็ร่วง
อืม
แล้วหัวเย็นมันจะดีเหรอคะศีรษะเย็นนี่มันจะไม่เป็นหวัดเหรอคะ
ครับ
คือบางทีเขาจะบอกโอ๊ยทำให้ ศีรษะอุ่นๆไว้จะได้ไม่เป็นหวัด
อืม
เขาเรียกว่าอุ่นพอดีพอดีไง
อ๋อไม่เย็น
ก็ไม่ใช่ว่าโหเย็นจะเยือกนะมันก็
อ๋ อ
น้ำมูกจะไหลโก๊กใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ให้พอดีพอดี
อื
นะพอดี
อืม
ม
พอดี
เดี๋ยวไม่ใช่คนเอาผ้าเย็นไป ปะ
ใช่ก็ว่า
แปะหัว ไว้
อยู่ ว่าเอาน้ำแข็งมาโปะไว
อ้าว เวลาถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าหัวร้อนเนี่ยนะ
้
ค่ะ
เอาให้ ชุบเอาผ้าชุบน้ำ
ครับ
นะแล้วก็บิดให้แห้งหน่อย
ค่ะ
มาโพกไว้นะ
อ๋อ
ลดความร้อนไงดึงความร้อนออกจากร่างกายดึง
อ๋อ
จากศีรษะเรา
อืม
แล้วก็จะร้อนมาก
เหมือนเวลาเราเป็นไข้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอา ผ้าชุบน้ำแล้วก็มาแปะไว้
อันนี้ก็เป็น วิธีการแก้แบบทางตรงเลยนะ
เออ
แบบนี้น่าจะใช้ได้
เห็นไห มปัจจุบันนี้เราจะ อาจจะใช้สมุนไพรอะไรที่มันจะช่วยลดความร้อนของศีรษะเรา
ครับ
เช่น
เช่น
ว่านหางจระเข้
นี่ฮะ ว่านหางจระเข้
ใช่ไหม แล้วก็อัญชัน
อัน
อัญชัน
ใช่ไหมที่เรามาสากันลดความร้อนที่ศีรษะเรา
เอ้า อันชันนี่ลดความร้อนเหรอคะวินึกว่า
ใช่
ทำให้ผมดกดำมาเลย
อ้าวก็ได้ไงก็ทำให้มันไม่ร้อนไงครับ
อ๋อ
ถ้ามันร้อนมากใช่ไหม มันก็เผาน้ำเผาเลือดเราที่จะขึ้นไปเลี้ยงศีรษะเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แห้งหมดเลย
ผมขาวกับผมร่วงนี่ ปัญหาเดียว กันไหมฮะ
มันก็มีปัญหาเดียวกันนะ
ครับ
อายุมากแล้วผมขาวอย่างหมอแดงเนี่ยอายุมากหน่อยนะผมขาวมันก็อาจจะ
ครับ
มา
ตามปกติ
ดู พูดให้มันเป็นเรียกว่า เรียกไงเข้าข้างตัว
เหมือนแก้ตัวหรือเปล่า
เข้าข้างตัวเองก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของธรรมชาติหน่อยใช่ไหม
จริงๆเป็นตามวัยวุฒิคุณวุฒิว่าไป
จะว่า ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหากว่าอายุน้อยๆเนี่ย
อย่าง
20 กว่า
พี่นัท
ใช่ใช่
นะครับ ถ้าหากว่าพี่นัทเนี่ยนะเกิดหัวขาวขึ้นมาปั๊บ
ค่ะ
ไตอ่อนแอ
อ๋อเหรอ
ใช่ ขนาดนี้นะ
อย่างนั้นเลยนะฮะ
ไตอ่อนแอเลยนะ
ดูดูได้จากศีรษะสิค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ เขาบอก
แย่ละ
สิ่งต่างๆเนี่ยมันแสดงออกมาให้เราเห็น นะครับก็บอกว่า ถ้าโอ้โหขนาดอายุ20กว่านี่ไม่30นี่นะ
ครับ
ค่ะ
ผมขาวแล้วเนี่ยแย่แล้วไตอ่อนแอแล้วคนนี้
อืม
ใช่
แสดงว่าถ้าผมแก้ปัญหาที่ไตทำให้ไตผมแข็งแรงขึ้นได้
อืม
อาการผมขาวนี่ก็จะลดลงไป
การรักษานะครับ การรักษาดูแล
ครับ
เส้นผมหรือทำให้ผมเรา ดกดำขึ้นมาเนี่ยนะ
ค่ะ
การแพทย์จีนเขาว่าใช้ ห่อซิโอ
ห้อ ห่อซิลโอ
ห่ อซิโอครับ ซิลก็คือผม
ครับ
ค่ะ
โอก็คือดำทำให้นะ
อ๋อ
สมุนไพรทำให้ผมดำเอามาต้ม
เป็นยาหม้อ
และหลายอย่างผสมกันนะ
ค่ะ
ครับ
ให้ก็เรียกว่าเป็นสูตรยาของเขา
ค่ะ
หลายอย่าง นะครับ
จริงๆร้านยาจีนเขาน่าจะ
ช่วยบำรุง
พอ
แนะนำได้
ไต
รู้จัก
ช่วยบำรุงไต
อ๋อก็บอกว่า
ครับ
บำรุงไต เขา
ใช่
อืม
ก็จัดมาได
ส่วนใหญ่แล้วยาบำรุงเส้นผมยาให้ผมดกดำก็คือยาบำรุงไต
้
ครับ อืม
เพราะไตเนี่ยคุมเส้นผมเรา
ค่ะ
นะครับเส้นผม
อืม
เราจะมีเส้นผมที่ดกดำงดงาม ก็แสดงว่า
ครับ
ไตเราเนี่ยดี
อืม
ค่ะ
ไตเรามีคุณภาพ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเส้นผมกรอบแห้ง นะครับแสดงว่าไตเราไม่ค่อยดีแล้ว
ครับผม
คุณหมอแดงคะสมมติว่าอาการเกิดแล้วผมร่วงแล้ว
อืม
หรือไม่ก็ผม เป็นสีขาวแล้วเออ
มันบางๆนะ
ถ้าบำรุงไตมันจะจากผมขาวหรือผมร่วงเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมคะ
มันดีขึ้นครับมันดีขึ้น
จากผมขาวนี่มันจะกลายเป็นผมดำเลยเหรอคะ
ใช่ มันก็ต้องใช้เวลานะ ถ้าใช้เวลาอาจจะใช้สมุนไพรแล้วไปมี เวลาที่ จะบำรุงให้มัน ค่อยๆดีขึ้นได้มันก็ดีขึ้นใช้เวลาหน่อย
มันต้องใช้เวลา หน่อยใช่ไหมคะ แล้ว เนี่ยปัญหาผมร่วงผมบางหรือว่า
ครับ
ปัญหาหัวล้านเนี่ย มันเป็นสัญญาณบอกโรคอะไรได้บ้างไหมคะ